Story telling Story telling ก็คือการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องนะครับ การเล่าเรื่องคืออะไร ก็คือการเล่าเหตุการณ์ หรือจากประสบการณ์ต่างๆที่บุคคลได้ยินได้ฟังมาเผชิญมา แล้วก็เรื่องนั้นนะก็น่าจะคิดว่าเป็นประโยชน์และมีข้อคิดต่างๆไว้ใช้ได้ พลิกนิดเดียว เมื่อกี้นี้ฟังให้ดีนะครับ เปรียบเทียบกับเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ ไอ้ dialogue อะ หลายคนเล่า นึกภาพไหมหลายคนเล่า ทุกคนมีสิทธิ์เล่า ทุกคนมีสิทธิ์พูด แต่อันนี้พูดคนเดียว หรืออาจจะสักสองสามคน คือจำกัดคนพูดว่างั้นเถอะ จำกัดคนเล่า จำกัดคนเล่า คนที่จะเล่านั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆจังๆ หรือเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกอะไร มีคุณวุฒิวัยวุฒิ หรือว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าจะเป็นต้นแบบได้ นึกภาพไหมน่าจะเป็นต้นแบบได้ น่าจะเป็นคนที่ อืม เล่าแล้ว คนที่ฟังน่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็เอาความรู้ประสบการณ์นั้นไปใช้ได้ จริงๆ ไม่ใช่เล่าแล้วก็เอ้ยไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่เอา ต้องคัดเลือกหน่อยนะครับ ในเรื่องนั้นๆที่จะเลือก เช่นมาตราสี่สิบ โอ้โห คนนี้มาตราสี่สิบเนี่ยเขาเป็นแชมป์ประกันสังคมนะ เขาหาคนเข้ามาตราสี่สิบได้ โอ้โห เป็นแชมป์ ไม่รู้ว่าประกันสังคมมีการประกวดหรือจำนวนอะไรกันหรือเปล่าว่า เฮ้ย ในแต่ละปีเนี่ยใครสำนักงานประกันสังคมจังหวัดไหนหามาตราสี่สิบได้เยอะกว่ากัน เฮ้ย ถ้าสมมติว่าคนนี้น้องติ๋มเนี่ยนะ พลณัฐาแล้วกัน หนองบัวลำพูแล้วกันนะ โอ้ ได้เยอะสุดนะฮะ สมมตินะครับ โอ้โห เจ๋งมากเลย เนี่ยเขาทำยังไง เขามีประสบการณ์ยังไง เขามีวิธีการเทคนิคยังไง ก็ให้ปุณณัฐามาเล่า อ่า ประมาณนี้เนาะ มาเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าสู่กันฟัง อันนี้ประมาณนี้ หรืออาจจะมีนิสารัตน์สระบุรี โอ้ นิสารัตน์เขาก็เจ๋ง เอามาเล่าหน่อยเธอ เธอมาเล่าหน่อยเซฟมาตราสี่สิบเนี่ยเรื่องเดียวกันเนี่ย ในเรื่องนั้นนะประเด็นนั้นเนี่ย เออ คุณทำยังไง ทำไมคุณถึงทำหาคนได้มาสมัครเยอะ ไอ้แม่บ้านพ่อบ้านอยู่ตามบ้านหัวไร่ไปนะ โอ้โห มาเลี้ยงวัวอยู่สระบุรีนะ แถวสระบุรีใช่ไหม เลี้ยงวัวโคนมต่างๆ ชาวฟาร์ม โอ้โห มาสมัครมาตราสี่สิบก็น่าดูเลย เฮ้ย ก็ทำยังไงอ่ะนิสารัตน์เธอเล่าให้ฟังหน่อย นิสารัตน์ก็เล่าเป็นตุเป็นตะเลย ต้องออกไปนู่นนี่นั่น ก็ต้องไปรีดวัวกับเขา ต้องไปซื้อนมวัวเขามากิน เขาก็ถึงชอบ เขาถึงจะสมัครมาตราสี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้เล่าขำๆนะ นะครับ ทีนี้ความต่างอีกอันหนึ่งก็คือว่า อ่า เรามาดูรายละเอียดเนาะ นะ หรือขั้นตอน เดี๋ยวเราจะมาเวิร์กช็อปเหมือนเดิม หนึ่งก็คือว่า ถ้าเราจะทำ Story telling ในกลุ่มของคนที่จะมาแชร์ความรู้ในใน community ที่เรามีกันอยู่นะฮะหนึ่งก็คือต้องกำหนดเรื่องที่จะเล่าเหมือนเดิมอ่ะก็ต้องมีประเด็นเล่าการที่จะประชุมกลุ่มเพื่อจัดการความรู้และเปลี่ยนความรู้เนี่ยหนึ่งต้องมีประเด็นก่อนถูกไหมไม่มีประเด็นอะไรมันจะมาคุยอะไรอ่ะนะครับเราสมมติเรามาคุยมาตราสี่สิบแล้วกันหาเรื่องยอดฮิตนะครับหาคนเข้ามาตราสี่สิบเนี้ย ก็ ก็กำหนดประเด็นขึ้นมาหนึ่งประเด็นนะครับ แต่อันนี้ประเด็นต้องแคบหน่อยชัดเจนกว่าของแรกเรื่องเมื่อกี้นิดนึงฮะเมื่อกี้นี้อาจจะกว้างๆหน่อยนะครับมาตราสี่สิบอย่างเงี้ยอาจจะมุมมองนู่นนี่นั่นแต่อันนี้อาจจะชัดเจนเลยว่าการเข้าเลือกการ อะไรนะรณรงค์สมัครรับสมัครคนเข้ามาตราสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือปัญหาก็ได้อาจจะบอกว่าปัญหาของการ รณรงค์ หาคนมาตราสี่สิบเงี้ย หรืออาจจะเป็น ความสำเร็จนะของการ ดึงคนเข้ามาตราสี่สิบชวนคนเข้ามาตราสี่สิบก็แล้วแต่ถ้าเราพูดถึงปัญหาเราก็จะโฟกัสเฉพาะปัญหาถ้าเราจะพูดถึงความสำเร็จเราก็จะมาเล่าแต่เฉพาะความสำเร็จ พอพอเราได้ประเด็นชัดเจนเนี่ยสองเราก็ต้องระบุคนที่จะเล่าว่าใครเนี่ยมีประสบการณ์หรือมีความรู้เรื่องนั้น เช่นบอกว่า ไอ้ความสำเร็จของ การดึงคนเข้าร่วมมาตราสี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปควานหาสมาชิกใน community ของเรานะใน community ของเราใครล่ะใครล่ะที่ประสบความสำเร็จก็เอามาเล่าอาจจะคนสองคนก็แล้วแต่นะครับ ที่เจ๋งๆมาเล่าให้ฟังหน่อยถ้าสมมติเรากำหนด ความล้มเหลวหรือปัญหาของการดึงคนเข้ามาตราสี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องไปหาคนที่ทำแล้วมันล้มเหลว ไม่ได้ไม่เขาคือทำแล้วล้มเหลวไม่ใช่ว่าไม่ทำนะไม่ใช่นะคือหมายว่าทำแต่มันล้มเหลวแล้วทำแล้วเจอปัญหาเจอขวากหนามเยอะเอ้ยมาเล่าให้ฟังหน่อยปัญหามันเป็นยังไงมันเจอยังไงมาบ้าง เพราะคนฟังก็จะได้อะไรครับก็จะได้รู้ว่าเออเนาะปัญหาเป็นอย่างนี้ต้องระมัดระวังอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับอ่า ก็ก็ต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัสหน่อยอย่ากว้างเกินไปนะครับส่วนข้อที่สามคือกำหนดสถานที่เวลาในการเล่าอ่าก็อาจจะต้องเล่าเมื่อไหร่เล่าที่ไหนเล่าอย่างไรเล่าเจอกันสมมติว่าประกันสังคมจังหวัดก็อาจจะมาเล่ากันเจอกันในวันศุกร์ตอนบ่ายๆเย็นๆว่างๆอะไรก็แล้วแต่มาคุยกันหรือนะระดับประเทศก็คุยกันทางซูมทางออนไลน์นะครับแต่อันนี้การเล่าเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ เหมือนที่เราใช้ ไลน์ ใช้ Facebook กันทั่วไปก็คือมาพิมพ์ๆอย่างนี้ไม่ได้นะคงต้องเล่า แต่ว่าอาจจะมีเทคนิคหนึ่งระยะหลังก็ใช้กันก็คือการเล่าด้วยการถ่ายอัดวิดีโอ เอออัดวิดีโอก็ผมว่าก็ใช้ได้นะอัดวิดีโอก็คือเอ่อสมมุติว่าเอ่อมีคนคนหนึ่งที่เฮ้ยเราคุยกันในกลุ่มแล้วว่าคนนี้เรื่องของมาตราสี่สิบในเรื่องของ success เนี่ยเขาเจ๋งมากเลยน้องปุณณฐานี่เก่งมากเลยนะครับเออก็อาจจะประสานบอกปุณณฐาล่วงหน้าเนี่ยเอ้ยเดือนหน้าเนี่ยวันที่สิบ เอ่อสามสิบกุมภาพันธ์เดือนหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมีการมาเล่าเรื่องแชร์เรื่องกันของน้องปุณณฐาเนี่ยเป็นคนที่ปีที่แล้วเนี่ยทำเรื่องคนเข้ามาตราสี่สิบได้อันดับหนึ่งเลยนะครับปุณณฐาเธอรบกวนเนื่องจากว่าเราอยากจะได้ความรู้ดีๆเออรบกวนปุณณฐาไปอัดคลิปวิดีโอเล่ามา เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะเอาตั้งมือถือนึกภาพไหมเอามือถือตั้งใช่ไหมแล้วก็อัดแล้วก็เล่าเล่าพูดไปกับมือถือนั่นแหละนะครับเออเดี๋ยวนี้ต้องฝึกนะอะไรทักษะทักษะแบบเนี้ย อาจารย์ก็ทำบ่อยเมื่อก่อนอาจารย์ทำไม่เป็นอาจารย์พูดกับคนเนี่ยอาจารย์พูดสามวันสามคืนสามเดือนสามเดือนก็พูดไม่หยุดได้แต่พูดกับมือถือเนี่ยพูดไปแล้วก็ผิดอ่ะพูดไปผิดไปเอ้ยไม่ใช่ละพูดแล้วเออตอนนี้ฝึกแล้วดีขึ้นนะครับเพราะนั้นอาจจะไปลองพูดดูแต่ว่าก็ไม่ได้หมายต้องฝึกแบบอาจารย์นะอาจารย์เป็นมืออาชีพไงของเราอาจจะพูดกันกันคนในกลุ่มของเราเองก็อัดวิดีโอทักสิบนาทีเล่าเรื่องมาแล้วไปโพสต์ในไหนไปโพสต์ใน YouTube เอ้ยไม่ใช่โพสต์ใน ไลน์ กลุ่มใช่ไหมมันโพสต์คลิปวิดีโอได้โพสต์ใน Facebook กลุ่มหรือโพสต์ในอะไร ใน แฟนเพจอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะที่จะแนะนำว่ามันใช้ได้แล้วคนที่เอ่อก็เรียกไม่ต้อง real time ใครสะดวกก็มาฟังโอเคไหมสะดวกก็มาฟัง ก็ได้แต่ว่าถ้าเจอกันก็ดีเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการเล่าเรื่องเนี่ยบางทีเราอาจจะสงสัยอาจจะอยากถามเพิ่มเติมถูกไหมครับคนฟังก็อยากจะถามเพิ่มเติมก็ก็ถามได้มันดีกว่าไงนะครับโอเคสิ่งที่สำคัญก็คือว่า แล้วก็เล่าเรื่องนะดำเนินการเล่าเรื่องไปนะครับก็เล่าไปโดยวิธีต่างๆที่คุยกันถ้าเจอกันก็จะง่ายนะครับแบบซูมแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ข้อห้าสำคัญค่ะให้เขียนและวงกลมไว้ว่าคือต้องสรุปบทเรียนนำเข้าคลังความรู้จะต่างจาก dialogue อันแรกอันแรกอัน dialogue เป็นไงฮะไม่ต้องมีข้อสรุปไม่ต้องจดอะไรหรือจะจดก็เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนรวมแต่อันเนี้ยต้องสรุปครับ เล่าแล้วต้องมีการสรุปมาพูดคุยกันในกลุ่มของคนที่ฟังหรือคนที่ทำงานด้านนั้นก็คือว่าเราได้ข้อคิดอะไรที่มันเป็นประโยชน์สาระหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ๋อเทคนิคการดึงคนเข้ามาตราสี่สิบของคุณน้องปุณณฐาที่เล่าหรือของน้องศิลสารัตน์ที่เล่าอ๋อมันสรุปแล้วมันได้สองสี่ห้าเทคนิคสี่ห้าข้อที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้ก็จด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 สรุปแล้วก็อาจจะโพสต์ไว้ไหนครับถ้าอยู่ในเฟซก็โพสต์ในเฟซโพสต์ใน ไลน์ ทำเป็นอินโฟกราฟิกทำเป็น one page อะไรก็แล้วแต่โอเคไหมครับก็ก็แล้วแต่จะชอบหรือจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับใครจะอาจจะมีคนสรุปสักคนหนึ่งนะครับ หรือจะไปแชร์ที่อื่นเพิ่มเติมก็ไม่ว่ากันในจังหวัดอื่นๆใน Community of Practice อื่นๆต่อไปเห็นไหมฮะนะครับอันนี้ก็คืออะไรฮะ ก็คือ วิธีการบางคนถามว่าอาจารย์แล้วถ้าเป็นคลิปวิดีโอทำไงก็ ก็สมมติว่าให้น้องปุณณฐาทิสารัตน์ไปมาเล่าเล่าอัดวิดีโอแล้วอ่ะแล้วก็นัดหมายอ่ะอีกสักสองอาทิตย์เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เราไปฟังของคุณนิธาถาแล้วก็ทิสารัตน์เดี๋ยวเราจะมารวมกลุ่มกันคุยกันว่าเราได้อะไรแล้วมาสรุปร่วมกัน ก็ได้เห็นไหมง่ายๆก็อยู่ที่เราประยุกต์ใช้แต่ขอให้มันมีความรู้บันทึกเป็นเอกสารมา